อ่ะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ๋อ เจ็ดปีผ่านมาใช่ไหม สองศูนย์ เอ้ย สองศูนย์ศูนย์สี่ สองพันสี่นะคะ อันนี้มีห้องอะไรบ้าง มีห้องครัวนะคะ ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนนั่นเอง มีสามห้อง รู้สึกว่าห้องจะใหญ่ขึ้นนะ เราไปจัดห้องง่ายๆก่อนไหมอ่ะ ห้องน้ำก็ได้ นี่ลายผ้า ผ้าเช็ดมือไหม ผ้าเช็ดมือนะคะ สบู่ ไปตรงนี้ อืม น่าจะเป็นแก้วใส่แปรงฟันไหม อ่ะ น้ำหอมนะคะ โคโลน หวี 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 วางแล้วนี่ก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ อืม ต้องมีอุปกรณ์พยาบาลในห้องน้ำจริงๆเหรอ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว บราวน์มันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นผ้าอนามัยไหม ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ แชมพู ครีมอาบน้ำอะไรก็ว่าไป อืม ทิชชู่ตรงนี้ ทิชชู่อีกแล้ว เก็บไว้ตรงนี้ไหม ผ้าขนหนู ห้อย ห้อยไว้ โอเค อันนี้ก็ผ้าอนามัย ถังขยะเอาไว้ด้านข้างตรงนี้นะคะ อุ้ย กระทะเหรอ กระทะมัน มันไม่ควรจะมาอยู่ อ่ะ อยู่ตรงนี้ อันนี้บรา บราคิดว่าน่าจะอยู่ห้องนอนนะคะ อืม อ่า ตรงนี้ก็ได้ โอเค เราไปจัดห้องครัวก่อนนะคะ อ่ะ มีแก้ว แล้วก็แก้ว อ่ะ แก้วอีกแล้ว อันนี้เครื่องปรุง เครื่องปรุงไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นโหลใส่ อืม อะไรก็ว่าไป จาน จาน ขอเปลี่ยนที่วางแก้วนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นไอจานพวกนี้น่าจะเยอะ เนี่ยถ้วยเห็นไหม นี่ก็ถ้วย อาจารย์ มันวางซ้อนกันได้นะคะ โอเค อันนี้ผ้า ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือเราเอาห้อยได้ โอเค ซ้อน ซ่อม อันตรงนี้ อันนี้มีด อันนี้น่าจะซ้อนไหม ช้อน ใช่ ช้อน วันนี้ นี่ก็ผ้าอีกแล้ว แต่เราไม่มีที่ไว้แล้วอะเราไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม น่าจะเป็นครีมล้างมือ น้ำยาล้างจาน อุ้ย ยาฆ่าแมลงเก็บไว้ด้านใต้ดีกว่า อันตรายนะคะ นี่คืออะไรอะ คืออะไรอะ เครื่องปิ้งขนมปังเหรอ ไม่ใช่หรอก เขียง เขียงไว้นี่ หม้อ หม้อ หม้อไม่ได้ใช้อ่ะ หม้อ หม้อ หม้อวางไปก่อน อันนี้ก็หม้ออีกแล้ว เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ไว้ด้านบน เอาหม้อ แล้วก็หม้อ เก็บไม่ได้ เดี๋ยว อ่ะ นี่ อ่ะ ได้ ได้ โอเค อันนี้น้ำมันไหม น้ำมัน อันนี้อะไรอ่ะ ถุงขยะเหรอ ถุงขยะ อุ้ย สกอตไบรท์ใช่ไหม หรือเนย สกอตไบรท์แหละ อันนี้ทัพพี เอ้ย เดี๋ยว นี่เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ต้องอยู่ที่ห้องนอนนะคะ เอาวางไว้ก่อน อ่ะ อย่างนี้ จาน จานอีกแล้ว อืม ถ้วย อุ้ย แก้วนะคะ มาตรงนี้แล้วกัน มีด อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ โอเค มีอีกชั้นหนึ่ง นี่คืออะไรอ่ะ ที่เปิดกระป๋องเหรอ นี่ไงสกอตไบรท์ มาตรงนี้นะคะ อุ้ย <laughs> ตรงนั้นแล้วกัน อุ้ย รองเท้า รองเท้า ไม่ใช่ อันนี้ที่ปอกเปลือกนะคะ แก้ว แก้ว เอ้ย จานอันเล็ก ไว้ไหนดีเนี่ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จานอันเล็ก จานอันเล็ก น่าจะเป็นที่รองแก้วนะคะ คิดว่า อ่ะ เกลือ อันนี้อะไร ผงผงโกโก้ กาแฟ ทิชชู่นะคะ นี่นี่ อันนี้ก็ช้อน เดี๋ยวนะ อันนี้มันควรจะเป็นช้อนเล็กใช่ไหม ดังนั้นอันนี้อยู่ อยู่ตรงนี้ เอาอันนี้ออก ก็ช้อนเล็กใส่ เอาทัพพี น่าจะใช่ ไว้ตรงนั้น โอเค นี่น่าจะครบแล้วนะคะ แต่เราไม่รู้ว่านี่ตรงไหนอะดิ เอาเก็บไว้นั่นไหนได้ไหม ไม่ได้เหรอ เดี๋ยว โอเค เก็บไม่ได้นะคะ เอาไว้ตรงข้างนอกก่อนแล้วกันนะ อันนี้รองเท้ามันควรจะอยู่ห้อง ห้องนี้ไหม แบบเป็น อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย รองเท้า โอเค คอมนะคะ ตั้งนี้ อืม รูป น้องหมู น้องหมูก็มาด้วยเหรอ นี่เราไม่แน่ใจว่าเราย้ายบ้านหรือเปล่านะคะ อุ้ย เดี๋ยว แปรงฟัน อ่ะ ยาสีฟัน เดี๋ยวนะ เราควรจะไปอยู่ในนี้ ใช่ไหม เราไม่ควรเก็บแปรงฟันยาสีฟันไว้ในห้องนอนเราหรอก โอ้ย โอเค ใส่ได้พอดี โอ้ย หุ่น หุ่นออกแบบ วิทยุ คนเราควรจะมีวิทยุไว้ตรงไหน กางเกงยีนเหรอ กางเกงยีนเราควรแขวนไหม มันแขวนไม่ได้ใช่ไหม เออ รองเท้าอีกละ รองเท้า อันนี้อะไรอ่ะ ที่เก็บอัลบั้มเหรอ หรืออะไร เอาวางไปก่อน รองเท้าอีกคู่หนึ่ง อีกข้างหนึ่งสิ นี่ไง บูท อันนี้ อ่า เคสคอมไว้ด้านล่างนะคะ อันนี้ อุปกรณ์เครื่องเขียน มาตรงนี้แล้วกัน หนังสือเหรอ เหมือนเป็นอัลบั้มเพลงไหม อันนี้เมาส์ แล้วก็ แล้วก็อะไรอะ แผ่นรองเมาส์เหรอ อ่า ใช่จริงด้วย เดี๋ยว อ่า โอเค หรือว่าแผ่นรองเมาส์มันควรจะวางแบบแนวตั้งวะ อ่ะ นี่ไปก่อนแล้วกัน ไม้บรรทัดนะคะ วางไว้ด้วยกันนี่แหละ ไดอารี่เหรอ นี่แล้วกัน นี่ก็หนังสือเล่มใหญ่ หนังสืออีกละ อุ้ย บรา นี่ก็บรานะคะ บราอีกแล้ว อุ้ย โปสเตอร์ ไว้ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกัน เกม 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 อุ้ย น้องเหมียว นี่คืออะไร ขอแกะตรงนี้ก่อนแล้วกัน มัน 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 มันขวางทาง เอ๊ะ ฉันจัดหนังสือไม่เป็นระเบียบเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ หนังสือเล่มใหญ่นะคะ สี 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 สีไม่ตรงไหนดี ฝากไว้ก่อน อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เมจิกใช่ไหม สีเมจิก อ่ะ หนังสือนะคะ ครบแล้ว จะเอาน้องเหมียวย้ายไปอยู่ใกล้น้องหมู กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าไว้ข้างบนแล้วกัน นี่ก็ไว้ข้างบนไหม สรุปจะเปิดกล่องไหนกันแน่ มีเกมกับเกม เฮ้ย ตรงนี้มีโต๊ะนี่นะ เอาตรงนี้ก่อนละกัน เสื้อ เสื้อแขนยาวแขวนนะคะ เสื้ออันนี้เราไม่รู้ว่าไม้แขวนมันพอหรือเปล่าอะเราเอาพับไปก่อนละกัน กางเกงยีน พับไปกันไว้ อุ้ย น้องหมู พับไว้ก่อน เสื้ออันนี้ก็พับนะคะ อุ้ย ฟิกเกอร์ ไว้ด้านบนนี้แล้วกัน กางเกงยีนอีกแล้ว ลูกบอล ไว้มุมห้องแล้วกัน อันนี้ก็ไดอารี่นะ คิดว่า อุ้ย เสื้อ โอเค นี่ตรงนี้มันมีนี่จริงด้วยที่เก็บของ แล้วก็เอาพวกเกมมาเก็บแล้วกันค่ะ แล้วก็ อันนี้น้องหมูกระปุกออมสินมันควรจะอยู่ตรงไหนวะ ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะโดนปัดตกไหม ไปไปก่อน นี่เล่มเล็กอีกแล้ว มันคือเกมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ยังลบนะคะ ไว้กับไม้บรรทัดแล้วกัน อุ้ย แฟ้มงาน ไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ อะไรอะ กกน ถุงเท้า หรืออะไร อันนี้กกน อันนี้ถุงเท้าแน่นอน อ่ะ ถุงเท้าจะหันลงนะคะ กกน จะหันขึ้น โอเค กกน มีโบ อุ้ย เดี๋ยว เครื่องปิ้งขนมปังมาทำอะไรตรงนี้ อ่ะ งั้นแสดงว่าไอ้เครื่องสีแดงเมื่อกี้ก็คงจะไม่ใช่เครื่องปิ้งขนมปังใช่ไหมอุ้ย รูบิก รูบิกไว้ด้านบนตรงนี้ไหม เนี่ย ตรงนี้ อุ้ย ถุงเท้า ลายไม่เข้ากันเลยลูก เสื้ออีกละ กรอบรูปนะคะ กรอบรูป กรอบรูป โอเค กกน กกนอีกแล้ว อันนี้สีมันเหมือนกันอะ <laughs> จัดอย่างนี้แล้วกัน เสื้อกันหนาว แขวน นาฬิกาแหละ อ่ะ เสื้ออันนี้ก็พับนะคะ เสื้อ ถ้ามัน อุ้ย อันนี้สวยอะ ขอลองแขวนก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้รถ เอาไว้กับน้องหมูแล้วกัน หอไอเฟล ไว้ด้านบนนะคะ นี่ชุดนอนไหม ชุดนอน อ่ะ เป็นคู่กัน นี่ก็ชุดนอนหรือเปล่า อ่า จริงด้วย โอเค ถุงเท้า อ่ะกกน อุ้ย เดี๋ยวมันไม่เข้าคู่กันนะดี เดี๋ยวนะ ทำไงดี ย้ายอย่างนี้ไหม นี้ แล้วก็ เอาสลับกันนี้ แล้วก็ อ่ะ เรียบร้อย ทิชชู่ ทิชชู่เราควรจะอยู่ในห้องนี้ไหมหรือทิชชู่เราควรจะย้ายไปไว้ที่อื่น หนังสือนะคะ ไอ้เล่มเล็กนี่อีกแล้วอะด้านบนอะ เสื้ออันนี้พับนะคะ กางเกงยีน อ่ะหมดละ แต่ไม้แขวนเหลืออันนึงอะ อันนี้เราเก็บชุดนอนแล้วกันค่ะ อันแดงๆคืออะไรอะคือมันไม่เข้าที่หรอ อันนี้ก็เก็บไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้เก็บได้ ด้านล่างเราเก็บอะไรดี เก็บอันนี้แล้วกัน อ่ะ ได้อยู่เห็นไหม รูบิก แล้วก็ไม่ต้องไปเบียดกันนะคะ แล้วก็จัดให้มัน จัดแจงให้มันสวยงาม อืม เดี๋ยวนะ เราหาเสื้อมาแขวน โอเค สักอันหนึ่งปิดไว้ ทิชชู่ ทิชชู่ อัน เราเก็บไว้ตรงนี้ โอเค โอเค อันนี้ไม่มีอะไรสีแดงนะคะ อันนี้ ผ้าเหรอ ผ้า อันนี้อยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วผ้า อ่ะ มาตรงนี้ได้นะคะ อ่ะ แสดงว่านี้ถูก ห้องนอน ห้องนอนมีอะไร อ๋อ นี่ไง ลืมไปเลย อันนี้ โอเค เรียบร้อย เราจะถ่ายที่ไหน มันถ่ายได้ทุกห้องเลยไหม เราอยากอยากถ่ายห้องนอนมากกว่านะคะ อืม โอเค ว้าว เสร็จไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งห้อง Classes start Monday โอเค ก็คืออันนี้น่าจะเรียนนะคะ เป็นช่วงแบบวัยเรียน นักเรียนมัธยมไหม